ผมจะยกระดับเศรษฐกิจประเทศไทยด้วยการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตเป็นจำนวน 10,000 บาท
เราเข้าใจดีค่ะในเรื่องของเงินไม่มีใครไม่อยากได้ แต่ในเรื่องของการแจกเงินเราก็ต้องรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นการสร้างบรรทัดฐาน ให้มีการจะต้องแจกเงิน ให้มีการที่จะต้องรอรับเงิน รอรับการแจกเงินในระบบอุปถัมภ์อีกแล้วหรือการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยต่อจากนี้เนี่ยใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ ประชาชนทุกคนงั้นหรือนายกรัฐมนตรีหรือพรรคเพื่อไทย หรือต้องมีความรับผิดชอบร่วมกัน ถามว่าถ้าจะต้องรับผิดชอบด้วยกัน เราไม่ได้เป็นคนคิดนโยบายขึ้นมา และเราก็คัดค้านนโยบายตรงนี้มาตลอดว่ามันจะส่งผลรวม ส่งผลให้มีภาระหนี้สินของประเทศหรือเงินคงคลังมากขึ้นไปหรือเปล่า เราควรจะมีวิธีการอื่นไหมที่ไม่ใช่จะเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้คนรอรับเงิน รอรับการแจกเงินอย่างเดียว โดยที่ไม่ต้องฝึกสอนหรือปลูกฝังในเรื่องของการเงินในวิธีอื่น มันก็จะวนลูปไปในเรื่องของระบบอุปถัมภ์อีกว่านโยบายของพรรคนี้พรรคนี้เป็นการสร้างระบบอุปถัมภ์อุปถัมภ์แล้วอุปถัมภ์เล่าให้กับประชาชน อันนี้ฝากข้อคิดไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ